สาวยุคใหม่หัวใจมาเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอ่อนบ่ได้มาเข้างานให้ญี่ปุ่นมันใหญ่ไล่สไตล์ของนางฟ้า ได้ มีลิขสิทธิ์เด้อจ้าโปรไฟล์นางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาลงกายที่เธอฉันเก็บตอนให้อยู่นานบัดไปกลับเมื่อบ้าน เสียงมาเลยจ้า อยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโลกต้องที่สมชายา มาหน้าผู้คนได้ผ่านกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิมา เอาทางนี้ฟังเสียงอยากฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวหน้าหน้ามาบนน้ำกันเสียงสีสันในงานในงานใจกันวันนี้หน้าเวทียังขาดน้ำฟ้าสิพาเสิร์ชแน่นอนน้องเอ้ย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  ยกใหญ่แค่สิบหกกันนี้เรามีอะไรกันเด้อจ้าเด้อ เฮ้เฮ้ ยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโลกต้องสมชายา มาหน้าผู้คนได้ผ่านกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา เอามานี่ฟังเสียงอยากฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวหน้าหน้ามาวันน้ำกันแสงสีสันในงานในงานใจกันวันนี้หน้าเวทียังขาดน้ำฟ้าสิพาเชิญแน่นอนน้องเอ้ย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 เด้อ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  เฮ้เฮ้ ยาวไป เมื่อสิบนิ้วรัตนาพรผู้อ่อนไหว แฟนใจมาชมด้วยใจว่าง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้ ฟังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใด รำได้เพราะครูสอนว่าได้เฮียนอาจารย์ตำนักคณิตผู้เขียนก่อนลำสิ่งเขาสอบมองลงใส่แขนสมมาตรแม่เดเรียนโนเราทั้งสิ้นจึงได้รับหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศีลยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงศีลยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นหน้าใจผู้สอนแย้คือเห็นแดงเปิดทางมันยิ้มมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพอประคองผู้ใด แต่อย่างไรหนูยังสู้จนอยากออกจากความจนของคนชีวิตมา อาชีพหมอลำนั้นจึงให้บูชา อาชีพหมอลำนั้นจึงให้บูชาขอแค่หากศรัทธาช่วยเป็นการเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนเป็นกลาง ขอเคียงข้างส่งใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างส่งใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามัวมอง ฟังลำลองและวันใหญ่มาถึงลำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาปอดให้เงินทองดอกมา ให้มาปอดให้เงินทองดอกมาผู้มันนักก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายนับเป็นอีกแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความทุกข์ก็อย่าได้มาเผชิญความทุกข์ก็อย่าได้มาเผชิญจะลองมือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเมืองเก่าอย่าลืมส่งข่าวน้องมารับอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีมอบน้ำใจของพี่แฟนแฟนที่ใจ ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอแต่เขาดอกความหาเจอลุงฟ้ามือภาพใหญ่อย่าลืมลงขอให้หนูยังคง ส่งใจแฟน เสียงปรบมือสดๆอีกรอบกันแล้วกันนะจ๊ะเด้อขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ ไปกันต่อกันแล้วกันนะจ๊ะเด้อ ขอบพระคุณนะคะ บ้านยึดเฮือนไกลในสยามวิวงามงามวันนี้เพื่อน้ำตาแสงอาทิตย์ตกแม่น้ำโขงมันเอวาสาวคงเทียมวันนี้คนรักนา ยืนพึ่งหาพัดแห่นา ไม่จอยบ่สมรอของทางคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไม่ว่าสิหาแต่ภาพเจ็ดสีบนอ้นหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ยืนคอยท่าวิวเห็นว่าใจขึ้นมันเด่นเห็นยังว่าดาวเป็นดาวอยู่ใจนั่นดอกไม้มีใบของแขนนั่นว่าแฟนรักกันนักลาคนปัญหาน้ำตาย้อยหลังเพราะว่าเป็นลมผสมน้องหากแท้ ตาวันแดงโบราณวันใหม่ ผ้าแดงสดใส บอกไกลกลางตา มีคนอยู่เดียวได้เมื่อนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีกลางฟ้าเห็นไหมมักหนาง่ายแค่นอใจตาย ความหมายคือหมอกแสงความหาความแหงมันละลอยทางใจภาพเดียวที่สามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนจะเปลี่ยนไปความผิวคนบ่เท่าไทยน้ำตาในหัวใจ ลมหนาวต้องหัวใจดำลมหนาวต้องหัวใจตึงลานความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันว่าเจ้าเจ้าเอาหัวอ่อนตึงใส่กันที่บนกันละให้ลองไปดูที่เพียงผู้เสื้อที่ว่าเจ้าใจใจดำถึงทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้
มือเป็นเวลาไปบ่เป็นสากอย่างลูกสาวเอาแต่นักเดือนคนละติ๊กตอกใส่ไปเรื่องเขาแล้วบอกว่าสิ่งดอกกับยาแสบดอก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 ลูกสาวขี่กลา ขี่ข้างไหนลูกสาวนั่นน่ะ
วัยรุ่นยุคไม่ต้องทันสมัยให้ทันกับกระแสรายวันตามฟีดติ๊กตอกที่พ่อก็เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกคือจะสับดอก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 เข้าใจไม่รู้
ไปสูงทะเล อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอ ไปเขาให้พ่อ
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสักก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
เอาไปหนึ่งเขาสากอนแล้วจะมาลองกินไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินก่อนเองสิไปไปไปแต่ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทะแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคนเห็นสร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกบ่แม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกว่ามีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป
ไปนึกเขาให้พ่อ อยากไปได้ติ๊กต็อก เรียนไปได้เฟซบุ๊กอยากไปได้โซเชียล ลูกเจ้าหรือลูกข่อยมาแท้ บอกว่าหอยมาช่วยเอ็มร้อยคู่มือนี่ ไปสู่ทะเล อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พ่อขอละลา ไปนึกเขาให้พ่อ
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสักก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
เอาไปเขาสากอนอะไรจะมาไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินก่อนเองซึ่งไปไปไปแต่ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทะแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคนเห็นสร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกก็แม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ ลูกก็มีคนช่วยได้เรือติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอาทิตย์นี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป ไปหนึ่งเขาให้พอ เด้อ ว่าโจยิ้มแน่ ว่าโจยิ้มแน่
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล่าค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ